พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พาลงไปร้านสะดวกซื้อ เบิ่งนะพี่น้อง จากนี้ ตอนนี้ก็รถก็บ่ค่อย ยังบ่สามารถขึ้นมาได้พี่น้อง ขึ้นมามันก็ลื่นนี่พี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งไป เดี๋ยวผมจะพาลงไปว่ามันไกลขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ จะไปตลาดหรือจะซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องย่างลงไป เพราะว่าตอนนี้ใช้จักรยานบ่ได้ แล้วก็รถบ่สามารถขึ้นมาได้พี่น้อง บริเวณนี้ ร้าน เดี๋ยวผมจะพาลงไปร้านสะดวกซื้อพี่น้อง โรงงานบนนี่ถ้าเปิดทำงานแล้วครับ โรงงานร้านอาหารตรงนี้ แพ็คพวกของกิน พวกของอาหาร พวกขนม พวกนี้ เปิดแล้วครับโรงงานนี้ เริ่มเปิดมื้อแรก นี่ก็ยังครับพี่น้อง ยัง นี่ก็ยังบ่เปิด หิมะก็เริ่มละลายหลายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบางช่วงมันก็ยังเป็นเกอะแบบนี้ รถมันลื่นอยู่พี่น้อง ตรงนี้ละลายแล้ว เริ่มละลายแล้ว ด้านล่าง ตรงนั้นกำลังถากเขาครับพี่น้อง ถากเขาว่าจะสร้างโรงงานมั้ง ตรงนั้นนะ ตรงนี้จะสร้างโรงงาน กำลังถากเขาออก ดันเขาลูกนี้ออกแล้วก็จะเป็นโรงงาน เมื่อก่อนเป็นแปลงผัก เนี่ย ก็แถวผมก็มีโรงงานโรงงานหนึ่งก็เปิดแล้ว ของผมเป็นวันจันทร์ครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงไปร้านสะดวกซื้อครับพี่น้อง ร้านสะดวกซื้อต้องย่างลงไปไกลเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ผมจะพาลงไป ตรงนี้เปิดรันตลอดครับพี่น้องนี่ โรงงานนี้ เกี่ยวกับมวลทรายหรือมวลหยังแบบสักอย่าง เพราะว่าเขาเปิดรันเครื่องตลอดครับพี่น้อง มันมีรถมาดันพี่น้อง รถมาดันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ รถดันออกด้านข้าง มันมีรถมาดันออก มันก็เลยรถแล่นไปมาได้ เดี๋ยวผมจะพาลงไปร้านสะดวกซื้อ ของแถวผมนะ ขึ้นไปของผมยังบ่ได้นะ ยังแท็กซี่ขึ้นไปบ่ถึง แต่ว่าได้อยู่ครับ ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางเทิง เอ้ย ทางเทิงนะ ทางล่าง ว่าการที่ระหว่างหิมะลงแล้ว มันต้องได้ลงไปถ่ารถจะไปตลาด หรือว่าจะไปตลาดไปซื้อของอะ ต้องลงไปข้างล่างพี่น้อง อันนั้นมี ตรงนี้มีรถมาดันนะพี่น้องใช่ปะ นี่ เขาเอารถมาดัน ดันแล้วก็หว่านเกลือ เกลือละลายหิมะ เบิ่งพี่น้อง เกลือละลายหิมะมันเป็นแบบนี้นะ เป็นเม็ดแบบนี้ นี่ สงสัยเป็นรัฐบาลครับพี่น้องนี่ มาดันแล้วก็โรยเกลือ เพราะว่าบ่ดันบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าวันจันทร์สิมาครับ โรงงานก็เปิด 100% แล้ว นี่เห็นบ่ที่ผมว่า เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่าง เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ รถทางนั้นก็รถกำลังดันอยู่ คนลงไป โรงงานเกาหลีเงียบเงียบครับพี่น้อง เปิดเป็นบางที่ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเคลียร์ทาง เคลียร์ทางให้ดีๆ เพราะว่าวันจันทร์นี้ก็เวลาการ ถ้าโรงงานเปิดมันจะมีรถส่งของรับ ส่งของ ส่งของเข้าไปอันนี้นะพี่น้อง เบิ่งเด้อพวก เบิ่งพี่น้อง โรงงานเกาหลี เบิ่งพี่น้อง โรงงานนี้ ปีนี้ซบเซาครับพี่น้อง ขนาดโรงงานพลาสติกพี่น้องนี่ โรงงานพลาสติกนี่ สีพลาสติกนี่ หยุดชะงักเลย ปีนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดี ที่จริงบ่เคยหยุดครับ ต้องเฮ็ดตลอด เบิ่ง แต่ว่าโรงงานใหม่ๆขึ้นมาหลายเด้อพี่น้องเอ้ย โรงงานใหม่นี่ นี่ โรงงานขึ้นมานี่ ตัวนี้ก็ขึ้นมาใหม่พี่น้อง มันเป็นนิคมโรงงานครับ นี่ ตัวนี้เป็นโรงงานขึ้นมาใหม่ ก็แล้วว่า เนี่ย ผมพาอีกไกลอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นู่น หิมะถืกกับพี่น้องผมดู เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งนู่น โอ้โห ลงไปร้านสะดวกซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันต้อง แต่ว่าเส้นทางเมนใหญ่มันอยู่ข้างล่างนู้น หาก็มาเฮ็ดมื้อนี้นะครับ เพราะว่าเขาแปลงมื้อนี้ เขาเอารถมาดันมาเกตแล้วก็หว่าน นี่ก็คนงาน มีแต่โรงงานใหม่ๆ ทั้งนั้นพี่น้องขึ้นมานี่ ทุกคนแถวนี้ก็มีหอพักอยู่แถวนี้ก็จะย่างลงไปอยู่ศูนย์รวมเดียวกันครับ เมนหลักคืออยู่นู่น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ โรงงาน เริ่มเปิด โรงงานเริ่มเปิดพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังได้ นี่เลิกงานครับพี่น้อง เลิกงานแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง โรงงานหม่องนี้ถล่มนะ ที่จริงหม่องกลางนี่มันเป็นโรงงานเต็นท์บักใหญ่นะ แต่ว่าเป็นผ้าคลุม แต่ว่าหิมะมามันถล่มครับพี่น้อง ตรงนี้ ถล่ม ตรงนี้เขาจอดรถไว้นี่ครับ เพราะว่าเอาขึ้นบ่ได้ รถขึ้นบ่ได้ โอ้ย ถ้าหิมะตกหนักๆ นี่คือว่า แต่ละคนก็จะจอดรถไว้โซนใต้นะครับ พี่น้องเอ้ย จอดไว้โซนใต้ แล้วก็ทุกคนนายจ้าง แม้กระทั่งนายจ้างครับพี่น้อง ที่ใช้รถ เขาจะจอดรถไว้โซนใต้นี่แล้วก็ย่างขึ้นไป เพราะว่าเอารถขึ้นไปก็มันลื่น เพราะว่าหม่องที่ผมอยู่ลงมาตรงนั้นมันเป็นเฉียง 45 องศา ตรงที่ผมให้เบิ่งทางแรกๆ นะ สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีครับ ยายพรชาแนลเหรอครับ สวัสดีครับ โรงงานครับผม มันเป็นนิคมโรงงานขึ้นใหม่เบิดครับ แป๊บเดียวครับ ตัวนี้ ภายในปีหนึ่งครับ อันนี้ขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ อันนี้ มันเป็นนิคมแบบใหญ่ตึ๊บเลย ที่จริงนี่เป็นหมู่บ้านครับแถวนี้ มันเป็นหมู่บ้านคนนะ มันเป็นหมู่บ้าน วันนี้มันเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เขาจัดระบบใหม่ คือบ้านคนมันบ่มีครับ โซนนี้มันจะเป็นอันโรงงานหมดเลย ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับการรับชมครับผม นี่ ขึ้นไป มันไกลนะ ของผมอยู่ทางนู้น สะบัดหลายมันเย็นอันนั้นเนาะ นี่ หนาวครับนี่ อันนี้ก็โรงงานเปิดใหม่ได้พี่น้อง อันนี้ก็หาก็เปิดครับพี่น้อง แต่โรงงานขึ้นใหม่หาก็เปิดปีนี้ นี่ ที่ผมมาลงมานี่ตรงนี้เห็นบ่พี่น้อง ที่จริงหิมะมันหลายมากเลย รัฐบาลเขาเอาพวกอันนั้นเขามาดันทางพี่น้องเอ้ย ดันทางออก เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เขาเกรดออกให้มันบางๆแล้วทีนี้เขาก็หว่านเกลือละลายหิมะเม็ดเกลือพี่น้องเอ้ยที่จริงมันเป็นเคอะแบบนี้หมดเลยนะ แต่มือผมเย็นแล้วเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ถุงมือเพราะผมจับโทรศัพท์ มันจะเป็นเคอะแบบนี้เลยในทาง ถ้าเป็นเคอะแบบนี้ถ้าบ่เฮ็ดคือวันจันทร์คือปัญหาคือการส่งของครับพี่น้อง ส่งของรับของส่งของสั่งออดงออเดอร์ ตามโรงงานมันจะมีปัญหา นี่ พี่น้องนี่อันนี้ก็เปิดใหม่เลยพี่น้องอันนี้ มันโซนไผโซนมันครับบล็อกของผมคือมันมีทางเข้าทางเดียวนี่แล้วก็ มันก็ไปสร้างเป็นโรงงาน ล็อกไผล็อกมันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โรงงานขึ้นใหม่ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งพุ่นก็ต่างหากได้พี่น้องเอ้ยฝั่งพู้นโรงงานต่างหากโรงงานแถวนี้ตรงนั้นคือใหญ่ที่สุดกว่าหมู่เลย โรงงานไหนใหญ่ที่สุดแถวนี้ครับพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาสร้างหลายปีครับตรงนั้นถ้าเขา ตรงนั้นน่ะใช้เวลาสร้างหลายปีครับตรงนั้น โรงงานฝั่งนั้นนะมันเป็นเขาอยู่ลูกหนึ่งนะครับมันเป็นแม่น้ำคอดคั่นกลาง เบิ่ง ตรงนี้ร้านอาหารครับร้านอาหารที่ว่าเปิดใหม่แต่ยังอันนี้อยู่ ตอนนี้จะเป็นร้านอาหารครับ พักเที่ยงเขามากินนี่เพราะว่าโซนนี้คนเริ่มหลายแล้วเขาให้อาหารร้านอาหารมีอยู่ร้านหนึ่ง ก็พักเที่ยงคือลงมากินอยู่นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันจะเป็นโรงงานแบบนี้เลยนะชื่อโรงงานแบบนี้เลย โซนผมอยู่มันเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7 2 14โรงงานที่ขึ้นไปแถวนี้แต่ว่ากำลังเริ่มอีกหลาย ฝั่งนั้นก็ต่างหากครับโซนนั้นต่างหากห้องต่างหากครับ เขาจะตั้งชื่อไผชื่อมันพี่น้องเอ้ย เบิ่งที่จริงหนาขนาดใดพี่น้องเอ้ยเนี่ย หิมะ นี่ หิมะตกหนักๆกับแถวนี้ที่จริงโรงงานบักใหญ่แต่ว่ามัน เป็นโครงเหล็กขึ้นแล้วมันเป็นผ้าเต็นท์คลุมเป็นแท่นหลังคาหิมะตกมามันถล่มเบิดพี่น้องเอ้ยที่จริงนะตรงนี้ รถพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ยย่างลงมา กว่าจะถึงนี่ ใช้เวลาย่างมานี่ตอนนี้ผมไลฟ์สดตอนที่ผมเปิดใหม่ๆกับ11นาทีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ยังบ่ได้ถึงร้านค้า นี่พี่น้องเอ้ย มันเป็นนิคม โซนไผโซนมัน ล็อกไผล็อกมันพี่น้องเอ้ย เย็นพี่น้อง ผมสิใส่ถุงมือก็ย้าน <laughs> โทรศัพท์หล่น โอ้ โรงนี้เปิดพี่น้อง นี่ ตรงนี้ ลงมามื้อนี้ โรงนี้เปิด โรงนี้ก็เปิดแล้วครับ เฮ็ดงานแล้วนี่ นู่นครับ คือเมนหลักคืออยู่ตรงนั้น เมนหลักที่ระหว่างซื้อของ แท็กซี่ผมรู้แล้ว ตอนนี้คือแท็กซี่ขึ้นบ่ได้ครับ แต่ว่ามันจะขึ้นไปผมบ่ได้ มันจะส่งให้ผมลงปากทาง เพราะว่ามันเจอหิมะหนักๆ มันก็ปล่อยลงปากทาง เพราะมันขึ้นบ่ไหว เลิกงานเขาก็ได้ นี่ก็เปิดครับ แถวโซนนี้เริ่มเปิดหลายแล้วนี่ คนงาน ถ้าเป็นโรงงานพลาสติกหรือเป็นนั่น เขามาลั่นเครื่องไว้ครับ เพราะลั่นเครื่อง มาเตรียมไว้ เพราะว่าหยุดมาเป็นอาทิตย์เลยเด้ครับ เพราะว่ามาเตรียมไว้ มาลั่นเครื่องไว้ เพราะว่าจะเปิดงานวันจันทร์ มาเตรียมความพร้อม ครับผม หนาว หนาวเย็นเลยครับ <laughs> เบิ่งมือผม <laughs> เย็นเฉียบเลยครับผม โอ้ เย็นครับผม เย็นมากตอนนี้ ตอนนี้ก็เบิ่งสภาพ หิมะกำลังเริ่มโรยครับ เริ่มโปรย หิมะเริ่มโปรยๆ อันนี้พวกนี้เขามาฟังเครื่อง ที่จริงหิมะ เบิ่งเอาพี่น้อง โรงงานถล่มได้นี่ก็ได้ ตรงนี้ก็ถล่มหลายครับ ตรงนี้ก็ถล่ม ถล่มแทบหนาเลย ยุบไปเลยครับ เพราะหิมะตกลงมาช่วงเดือนก่อน เดือนก่อน นี่ เบิ่งสภาพ ถล่มไปเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย สภาพนะ เบิ่งโครงสร้างเหล็กพวกเหล็ก ยุบไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยุบถล่มไปเลยครับพี่น้องเอ้ย ยุบถล่มไปเลย นู่น ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง โอ้โห เห็นบ่ร้านสะดวกซื้อพู้น ร้าน GS แต่หม่องผมอยู่นู่น อยู่เทิงเขาพู้นล่ะครับ โอ้ เสาไฟฟ้าพู้นแหละ มาสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ผมคนสกลนครครับผม คนสกลนครครับผม ผมอยู่สกลนคร บ้านเกิดอยู่สกลนครครับผม เป็นคนสกลนคร เบิ่งสภาพ มันยุบครับพี่น้อง ยุบ เวลาในการเดินทางก็จะย่างลงมาอยู่ประมาณ ถ้าย่างจริงๆก็ประมาณ 10 นาที 10 กว่านาทีครับพี่น้อง ย่างเร็วกว่านั้น อันนั้นเลยนะ ตอนนี้ผมไลฟ์สดขึ้นมาก็ 16 นาที อาจจะ 16 นาที สภาพ อ๋อ อยู่เจริญศิลป์ ผมอยู่ในตัวเมืองสกลนครครับ อยู่ห่างจากสกลนครอยู่ 30 กิโลครับผม แต่ว่าของผมจะออกไปทางกึ่งนครพนมครับผม ผมอยู่แถวๆ พุ้น แถวๆ ท่าแร่ครับผม อยู่ระหว่างอันพุ้นละครับ อยู่แถวๆ ก่อนบ้านท่าแร่ครับพี่น้อง ของผมนะ ผมออกไปทางนครพนมครับผม อ๋อ อันนี้อยู่เจริญศิลป์ ค่อยขึ้นมาทางอันสว่างพังโคนขึ้นมาพี้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็ เบิ่งครับนี่ เบิ่งพี่น้อง นก มันก็หาอยู่แบบนี้แหละเว้ย นกกระจอก หาบ่องอยู่แบบนี้ ถ้าอยู่ในโรงงานอีหลีบ่ได้นะครับ อยู่โรงงานเพราะว่าบางโรงงานมันมีพวกแก๊ส พวกควัน ควันพิษ ควันอันนี้ตลอด มันตาย อันนี้เป็นอันนั้นแล้วนี่ ตรงนี้บ่แม่นเมืองนะครับ ตรงนี้เป็นแค่โซนหลัก คือว่ามันอันตอนนี้ คือคนที่มาพักอยู่ทางนอก คนหอพัก อันนี้เป็นหอพักเบิดเลยพี่น้องเอ้ย หอพัก นี่เป็นร้านกับข้าวหอพัก อันนี้คือ GS GS อยู่ตรงนี้ ร้านค้าอยู่อีกร้านหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันจะเป็นหอพัก แล้วมันเป็นโซนอยู่ อันนี้มันแบ่งโซนโรงงานทางนี้ เว้าไปก็เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นครับ โอ้ย เบิ่ง เป็น แต่ละหม่องก็เตรียมความพร้อมไปนะ นี่ครับ ป้ายรอรถอยู่ตรงนี้แหละ CU ของป้ายรอรถครับนี่ ย่างมาต้องมารอรถตรงนี้ เราจะไปเข้าไปตลาด ตลาดคือตลาดพลานครับแถวนี้พลาน แถวนี้คือเขตอันนี้ ต้องเข้าไปตลาดพลาน เดี๋ยวนะผม ขอพักหนาวก่อน ก็เบิ่งพี่น้องนี่ ถ้าเราจะเข้าไปในตลาดเราก็ต้องมารอรถอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนะมันบอกอะไร กดบัตร นี่ เฮามารอรถตรงนี้ครับพี่น้อง มันจะมีบอกเวลาบอกของมันอยู่ มันจะมาทุกๆ1ชั่วโมงครับอยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งมันสิแล่นมาเฮามาถ่าอยู่นี่ รถหลาย เฮาไปตลาดเฮาไปอยู่ฝั่งนั้นครับพี่น้องทุกๆ1ชั่วโมงมันสิมาคันทีหนึ่ง รถมันจะมาจากจอมพู้นพี่น้องเอ้ยจอมพู้น ที่จริงบ้านของคนเกาหลีก็บางบ้านแต่ดั้งแต่เดิมเขาเจ้าจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บ้านแต่ดั้งแต่เดิม เขาเจ้าก็ บ่แตกต่างจากบ้านเราเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมบอกอันนี้ก่อนก็ความเป็นอยู่เขาเจ้าก็ มันก็เข้าไปอันนี้ก็ มีคนรวยคนบ่รวยเนาะครับคือบ้านเราแหละพี่น้องเป็นหมู่บ้านขึ้นไปจะเป็นถ้าผมพาขึ้นไปนั่นแต่ผมบ่ได้ไปถ้าไปโซนนั้นน่ะขึ้นไปทางนั้นน่ะมันจะเป็นบ้านแบบสมัยตะกี้ที่แบบว่าดั้งเดิมที่เขาเจ้าเคยสร้างมาคืออันนี้คือบ้านดั้งเดิมหลายสิบปีอะไรนี่ แบบเนี้ย ตอนนี้มันมีแบบคือบ้านเราแล้วบ้านสมัยใหม่คือทรงโมเดิร์นแบบนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือ บ้านแบบ บ้านสมัยตะกี้ก็จะเป็นทรงนี้ แต่บ้านคุมื้อนี้เขาเจ้ามาเป็นออกทรงโมเดิร์น สร้างขึ้นไปแบบทรงโมเดิร์นครับสร้างง่ายแล้วก็มันอันนั้นง่ายสร้างบ้านสมัยตะกี้ก็ของเขาเจ้ามันจะเป็นรูปทรงอะนะเบิ่งเด้อ มันจะซูมให้เบิ่งเห็นบ่ครับเป็นหลังคาบ่นะ เป็นแบบนั้นเลยคือบ้านสมัยตะกี้ บ่แตกต่างจากบ้านเราครับพี่น้องเอ้ย บ่แตกต่างเลย แต่ค่าครองชีพรัฐบาลเขาเจ้าช่วยดีครับพี่น้องเอ้ยช่วยดี ค่าครองชีพค่าอันนี้เขาเจ้ามันบ่สูงปานใดพี่น้องมันบ่สูงคือบ้านเราค่าแรงเขาเจ้ามันได้ดีกว่า ค่าครองชีพมันต่ำก็เลยอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ้านเราค่าแรงมันเนาะมันน้อย ค่าครองชีพมันสูงพี่น้องเอ้ย ผมพาเบิ่ง รถมันก็สิบอกแบบนี้แหละครับนี่ มันสิบอกนาทีเลยว่าไผจะไปไสแล้วก็รถ เบอร์นี้เบอร์นี้เวลาเท่านั้นเท่านี้มันสิมาบัดนี้ครับมันจะบอกเวลาเลย ก็เฮามีบัตร แต่ว่าบ่ได้ใช้เงินสดก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าไปไกลๆ นี่คือซื้อบัตร ซื้อบัตรแล้วก็แตะสแกนตรงนี้เลย ไปใช้บัตรไปง่ายกว่าพี่น้องเอ้ย ใช้บัตรแตะง่ายกว่าขึ้นลง คนก็ได้ขึ้นมาพี่น้อง แถวนี้คนก็โอเคอยู่ หลายอยู่ เพราะมันเป็นหอพัก มันเป็นหอพัก มันเป็นหอพัก คนที่มา พอมาถ่ารถเมล์เนี่ย ลงมาซื้อของเนี่ย แบบนี้พี่น้องเอ้ย หลายอยู่ตรงนี้ ครับ ก็โซนผมก็จะบ่นั่นปานใดครับผม ถ้าจะอันนั้นมันจะเป็น เขาสิจัดโซนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว มันโอเคอยู่ได๋ งามอยู่ครับ แต่ว่าของผมอยู่มันจะเป็นแบบ มันแบบบ้านๆ เฮาเขานี่ มันจัด แต่ว่าที่จริงเกาหลีก็มันสิจัดโซนที่ให้ไปเที่ยว เที่ยวนะ คือเขาสิจัดมาแบบอย่างงามเลย เพราะงามหนึ่งคือหิมะ แล้วก็หยังก็แบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วต้นไม้เขาจัดแบบดี แต่ว่าอันนี้คือสภาพความเป็นจริงครับพี่น้อง โซนที่ผมอยู่มันจะเป็นแบบบ้านเฮาเลยพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนั้นก็หม่องปลูกผักคือ เห็นบ่ บ้านเขาจะเป็นแบบนั้นเด้อ ผมจะให้เบิ่ง มันบ่ได้แตกต่างจากบ้านเฮาได้นี่เด้อ เห็นบ่ คือบ้านสมัยตะกี้ คือมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเฮาขึ้นไปอีหลีอะ โซนทางในๆ นะ โซนทางในๆ ถ้าผมจะพาเข้าไปโซนทางในๆ ทางในๆ นะ มันจะเป็นแบบนี้ แต่โซนที่นี่คือมันคล้ายๆ กับแบบว่ามันพัฒนาขึ้นมา มันเป็นบ้านยุคใหม่ เขาจะเป็นทรงโมเดิร์น ทรงที่แบบง่ายๆ สบายแบบนี้ เป็นแบบนั้น แล้วเวลาเขาสร้างตึกสร้างนะ มันบ่ได้นะ เขาเอาเหล็กบีมครับ เหล็กโครงสร้างที่ว่าอันนั้น สวัสดีครับ เบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านสะดวกซื้อ เบิ่ง เข้าไปร้านสะดวกซื้อ ตรงนี้คือมารอรถอยู่ครับ ใครสิไปเข้าไปตลาด ไปตลาดนี่คือ แหล่งท่องเที่ยวมันคืออยู่โซนพุ้นครับ โซนตลาดพุ้น คือเขาจะมายืนรอรถอยู่ เข้าไปตลาดคือแหล่งท่องเที่ยวหลายแล้วครับ ตรงนั้นก็โอเคเลยครับ มีทุกอย่างเลย อันนี้ CU นี่แหละที่ผมจะมาซื้อของ ไกลเด้พี่น้อง จากที่ผมอยู่ตรงนี้ ย่างลงมาก็ไกล เบิ่งเด้อ ผมจะให้เบิ่งผมอยู่ด้านนี้ นู่น เขาลูกนู่น พู้ป่าไม้พู้นนะครับ พู้ป่าไม้ตรงนั้นแหละครับ ที่อยู่ในเสาไฟฟ้านู่นแหละ ย่างลงมา ไกลมาก นั่งก่อน เอานั่งก่อน ร้านสะดวกซื้อ โซนนี้ก็เป็นโรงงาน โรงงานนี้ก็มีรถคนออกมา อันนี้รถส่งกับข้าว และโรงงานนี้ก็เปิดแล้วครับ นี่ก็ร้านกับข้าว ตรงนี้ร้านกับข้าว ตรงนี้เป็นร้านกับข้าว ตรงนี้ร้านกับข้าว โอ้ย ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เขาขยับไปข้างหน้าอีก เบิ่งได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่ง เห็นบ่ครับ มันจะเป็นชื่อโรงงาน เห็นบ่ ฝั่งจากผมอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่ง ฝนเริ่มตกแล้ว บ่แม่นฝนหรอก มันเป็นกึ่งฝนกึ่งหิมะ อันนี้มันจะเป็นป้ายบอกอยู่ ป้ายตรงนั้น นี่ โรงงานหลายกว่าของผมอยู่ตัวนี้ ตัวของผมเพิ่งเริ่มใหม่ครับ ตัวนี้คือดั้งเดิม ดั้งเดิมที่เขาเฮ็ดมามันหลายๆ มันหลายๆ แต่ที่ผมอยู่นะคือเพิ่งเริ่มขึ้นมา แต่ว่ามาปีนี้ ผมอยู่ปีที่ 7 ปีนี้ก็โรงงานขึ้นมาหลาย เต็มที่เลย ก็ใช้การใช้ชีวิตของเขาคือกันนะครับ เห็นว่าเป็นบ้านเขานะ มีบ้านทุ่งใหม่ โซนพุ้นกับบ้านที่ผมว่าเป็นบ้านแบบเก่าๆ เลย แบบสมัยดั้งเดิมเลยโซนพุ้น แล้วก็เขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้อง เขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกผักปลูกหยังนะครับ ปกติ นี่มันเป็นรถ นี่ครับ รถที่ผมขับไปในตลาด คนที่รออยู่ก็จะมาขึ้นรถนี่ดิ แล้วรอเวลาก็มานี่ ถ้ามาล่วงถึงเวลานี่ก็อีกทอดหนึ่งก็อีกชั่วโมงหนึ่งถัดไปนี่ครับ เป็นรถออโต้ โซนนี้เป็นร้านอาหารครับ คนเข้าดีมันก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเป็นกำลังใจแต่ว่า บัดนี้ผมจะได้กลับแล้วผมจะซื้อของกลับแล้ว ฝนจะตกแล้วครับบัดนี้ ฝนลงเม็ดมันบ่แม่นกึ่งฝนมันเป็นกึ่งฝนกึ่งอัน หิมะ เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของแล้วครับผมจะได้กลับแล้ววันนี้ ขอบคุณครับ เย็นพี่น้องเอ้ย ผมขออนุญาตจบไลฟ์สดลงเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่ง